ภัยน้ำท่วมที่กำลังจะมาเยือน หรือว่ามันอาจจะอยู่ในบ้านของท่านใดแล้วก็ตามนะครับ หลายคนที่ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้ อาจจะเตรียมตัวรับมือมันไม่ได้ หรือไม่รู้ว่าจะปฏิบัติอย่างไรเมื่อน้ำท่วมบ้านครับ และคนที่จะช่วยคุณได้ดีที่สุดนั่นก็คือตัวของคุณเองนะครับ ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา และตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทครับ อย่างแรกเลยนะครับ คาดคะเนความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับทรัพย์สินของคุณเมื่อเกิดน้ำท่วม และศึกษาข้อตกลงที่เกี่ยวกับการประกันภัยทรัพย์สิน ข้อที่ 2 ให้ทำความคุ้นเคยกับระบบการเตือนภัย และขั้นตอนการอพยพ เรียนรู้เส้นทางการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดจากบ้านของท่านไปยังที่ที่สูงกว่า หรือที่ที่ปลอดภัย ข้อที่ 3 ให้เตรียมของใช้ที่จำเป็น เช่น เสบียงอาหาร อุปกรณ์ทำอาหารฉุกเฉิน รวมทั้งไฟฉาย และแบตเตอรี่สำรองไว้ในที่สูงเสมอ ข้อที่ 4 เตรียมวัสดุเพื่อใช้ในการป้องกันบ้าน เช่น กระสอบทราย แผ่นพลาสติก แผ่นไม้อัด ตะปู กาวซิลิโคน เครื่องสูบน้ำ และมองหาแหล่งทรายสำรองที่จะนำมาใช้ ข้อที่ 5 นำรถยนต์หรือพาหนะไปเก็บไว้ในพื้นที่ซึ่งน้ำท่วมไม่ถึง ข้อที่ 6 บันทึกหมายเลขโทรศัพท์สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน แล้วให้เก็บไว้ในที่ที่จำได้ง่าย ข้อที่ 7 ทำบันทึกรายการทรัพย์สินที่มีค่าทั้งหมด ถ่ายรูปหรือวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐาน ถ้าเป็นไปได้ ให้นำเอกสารสำคัญและของมีค่าอื่นๆเหล่านั้น ไปเก็บไว้ในสถานที่ที่ปลอดภัยต่อการถูกน้ำท่วม สำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะครับ สามารถติดตามต่อได้ที่ Facebook และเว็บไซต์ของ Health Plus Channel ได้เลยครับ น้ำท่วมไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้ให้พร้อมเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ และสุดท้ายนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสติทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นครับ
Health Plus Channel.